ทุกคนครับ ทำงานยังไงให้มีความสุข หลังจากนะครับที่ผมทำคลิปไปนะฮะบอกว่าถ้าคุณเลือกได้ คุณจะเลือกความสำเร็จหรือความสุขนะครับ ปรากฏว่า คลิปนี้นะฮะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ มีการแชร์ต่อเนี่ยมากมายนะฮะ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งครับที่ผมอยากตอบนะฮะเลยมาทำคลิปนี้ขอคอมเมนต์เลยครับ
พี่ครับ ขอถามหน่อยครับ เราจะเปลี่ยนจากที่ไม่มีความสุขให้มีความสุขต้องทำยังไงครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์นะครับนะฮะคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยผมเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานเท่าไหร่นะฮะถึงคอมเมนต์นี้มานะฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้นะฮะคืออย่างนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ว่างานไหนในโลกนี้ มันไม่มีความสุขทุกเรื่องนะ นะคือเราต้องเข้าใจธรรมชาตินะครับหรือสัจธรรมของการทำงานก่อนนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นพนักงานหรือเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามมันไม่มีเรื่องที่แบบถูกใจเราทุกเรื่องนะครับถ้าเราเป็นพนักงานนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องสำรวจตัวเองก่อนลองถามตัวเองดูสิครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยทำไมเราไม่มีความสุขกับการทำงาน มันเป็นเพราะอะไรครับเนี่ยถามตัวเองก่อนถ้าสมมุตินะครับการที่เราไม่มีความสุขเนี่ยมันมาตั้งแต่ที่บ้านเราเช่นแฟนไม่อยากให้ทำนะหรือเราต้องเดินทางไกลตั้งเป็นชั่วโมงหลายๆชั่วโมงมาทำงานเนี่ยมันไม่มีความสุขตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วแบบนี้ต่อให้ที่ทำงานนะครับมีความสุขแค่ไหนนะมันก็มีความสุขไปไม่ได้เราก็ต้องหาเหตุผลก่อนแต่ถ้าที่บ้านเราโอเคนะครอบครัวเราก็สนับสนุนนะครับแต่พอเรามาทำงานเนี่ยเรามาเจอหัวหน้าที่ไม่ดีนะหรือเจอผู้บริหารที่ไม่ดีหรือนะฮะเป็นงานที่เราแบบไม่ชอบอะไม่อยากทำแต่ทุกวันนี้ต้องทนทำผมเชื่อว่าพนักงานจำนวนมากอาจจะเป็นแบบนี้อยู่เราก็ดูสิครับว่า งานที่เราทำเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนงานใหม่ งานใหม่เนี่ยนะครับมันจะดีกว่างานเดิมไหมเออถ้าดีกว่างานเดิมผมแนะนำว่าเปลี่ยนงานเลยครับนะอย่าไปทนอยู่กับงานที่เราทำแล้วไม่มีความสุขแต่ทั้งนี้เนี่ยเราต้องมั่นใจนะครับว่างานใหม่เราเนี่ย มันมีความสุขกว่างานเดิมจริงๆทั้งนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวนะครับที่เราต้องพิจารณาการที่เราจะเปลี่ยนงานเนี่ยมันก็มีเรื่องค่าตอบแทนถูกไหมฮะมีบรรยากาศการทำงานวัฒนธรรมองค์กรนะครับรวมทั้งตัวเราด้วยบางทีเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นปัญหาซะเองหรือเปล่าก็ต้องดูด้วยนะฮะบางทีเราจะไปโทษจากการทำงานอย่างเดียวไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราคิดว่างานที่เราทำเนี่ยมันสะดวกแล้วมันอาจจะใกล้บ้านมีค่าตอบแทนเหมาะสมจริงๆแล้วมันก็มันก็ไม่ได้เลวร้ายนะมันก็ใช้ได้แต่เราอยากมีความสุขกับงานมากขึ้นนะฮะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะฮะเราก็สำรวจสิครับว่าทุกวันนี้เวลาเราทำงานอยู่เนี่ยมันมีอะไรที่เรารู้สึกเราไม่แฮปปี้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเวลางานนะฮะหรือเนื้องาน หรือหัวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องนะครับที่เราควบคุมเองได้ เช่นเนื้องานเวลางานอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะฮะแต่ถ้าเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เช่นหัวหน้าเราหรือเพื่อนร่วมงานเรา ผมแนะนำว่าเราต้องปรึกษาหัวหน้าเรา หรือปรึกษาคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านั้นนะฮะเพื่อที่จะได้ช่วยให้เราแก้ปัญหานะเพื่อที่จะได้ช่วยเราแก้ปัญหา เพราะว่าผมเชื่อว่านะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือผู้บริหารก็แล้วแต่ ถ้าเขารู้นะครับถึงปัญหาของเราเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะต้องช่วยเราแก้ปัญหาแน่ๆ เพราะถ้าแก้ปัญหาให้เราได้เนี่ยเขาจะได้คนที่ทำงานดีขึ้นแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดที่ผมเชื่อว่าระดับหัวหน้าหรือผู้บริหารเนี่ยเขาต้องช่วยเราแก้ปัญหา นะครับ ทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือเราพยายามมองหาข้อดีของงาน งานที่เราทำเนี่ยมันมีจุดดีอะไร มันมีเรื่องดีๆอะไร มันมี จุดไหนที่เราแบบพอใจกับมันนะฮะ เราพยายามโฟกัสไปที่เรื่องดีๆ อย่าไปโฟกัสไปเรื่องที่เราไม่ชอบใจหรือไม่ happy เพราะเราต้องตระหนักนะครับ ต้องคิดอยู่เสมอว่ามันไม่มีเรื่องไหน ไม่มีงานไหนที่จะถูกใจเราทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องโฟกัสไปที่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆของงานที่เราทำนะครับ ถ้าเราทำใจได้แบบนี้นะฮะ เพราะผมเชื่อว่าทุกๆงานเนี่ยมันต้องมีประเภทแบบทำใจด้วยอะนะ <laughs> นะครับ แล้วก็ถ้าเราทำได้แบบนั้นเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายนะครับ แล้วก็มีพลังนะครับที่จะทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ พอเราทำใจได้ เรามีการผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ย ผมเชื่อว่านะครับไอ้สิ่งที่เราเคยทุกข์หรือไม่สบายใจเกี่ยวกับงานเนี่ยมันก็จะเบาบางลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาเรามาทำงานเนี่ยถ้าเรานะครับมีเพื่อนร่วมงานที่ดี เราหาเพื่อนที่สนิทนะครับที่สามารถที่จะปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับนะเป็นเพื่อนเราได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าหลังเลิกงาน อันเนี้ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้น แล้วมีความรู้สึกอยากจะมาทำงานมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับคิดถึงคนที่อยู่ข้างหลังเรา ถ้าเรามีครอบครัวแล้วนะก็คิดถึงครอบครัวเรา คิดถึงลูกๆของเรา ถ้าใครที่ยังโสดนะก็คิดถึงตัวเองครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำงานเพื่อตัวเรา นะฮะยิ่งถ้าคุณพ่อคุณแม่เราอยู่เนี่ยแล้วท่านต้องพึ่งเราเนี่ยให้คิดถึงท่านเยอะๆนะฮะเราจะเกิดพลังนะครับที่จะทำงานนะครับ แล้วสุดท้ายอุปสรรคทั้งปวงเนี่ยนะครับ มันก็จะลดลง หรือมันก็จะค่อยๆสลายไปเองนะฮะผมขอฝากทุกคนไว้นะครับ ใครที่มีความเห็นนะครับ เรื่องการทำงานทำงานให้มีความสุขได้ยังไงเนี่ยนะผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ